ทำไมบางคนเกิดมาพร้อมทุกอย่าง ราวกับมีพรสวรรค์จากฟ้า ขณะที่อีกหลายคนต้องดิ้นรนแทบตายไปตลอดชีวิต คำถามที่ค้างคาใจนี้ อาจเคยผุดขึ้นในความคิดของคุณไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่หน และคุณเคยสงสัยไหมว่า สิ่งที่เราเรียกว่าโชคชะตา มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือมันมีอะไรที่ลึกซึ้งและซับซ้อนกว่านั้นมากนัก กายกรรมที่เป็นกุศล หรือกรรมที่ดี วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ กรรม ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน เคยได้ฟังมาบ้าง แต่กลับไม่เคยเข้าใจถ่องแท้ว่ามันทำงานอย่างไร และมันส่งผลต่อชีวิตเราในทุกวันนี้ได้อย่างไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมแห่งสติทางช่องของเราครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนต่างเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าชีวิตไม่ยุติธรรม เรามองไปรอบตัว เห็นบางคนทำอะไรก็ดูราบรื่นไปหมด ได้รับโอกาสดีๆ โดยไม่ต้องพยายามมากนัก ขณะที่บางคนกลับต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคแล้วอุปสรรคเล่า ทั้งที่เขาก็เป็นคนดี พยายามอย่างเต็มที่แล้ว ทำไมคนที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนัก ไม่ได้มีคุณธรรมโดดเด่นอะไร กลับประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ได้ในสิ่งที่ปรารถนาไม่ขาดสาย ทำไมคนที่ตั้งใจทำความดี ทำบุญ สั่งสมคุณงามความดี แต่ชีวิตกลับยังต้องทนทุกข์ระทมอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และเมื่อคุณเข้าใจอย่างแท้จริงแล้ว คุณจะได้มุมมองใหม่ที่จะช่วยให้คุณเห็นทางออกของปัญหาต่างๆในชีวิต พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ฟังแล้วผ่านไป แต่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของคุณได้ในทุกๆวัน และเมื่อคุณเข้าใจอย่างแท้จริงแล้ว คุณจะได้มุมมองใหม่ที่จะช่วยให้คุณเห็นทางออกของปัญหาต่างๆในชีวิต พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ฟังแล้วผ่านไป แต่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของคุณได้ในทุกๆวัน หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า กรรม มาตั้งแต่เด็ก บ้างก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องของการทำบุญทำบาป ใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ซึ่งก็ไม่ผิดครับ แต่มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความจริงทั้งหมดเท่านั้น เพราะแก่นแท้ของกรรมนั้นลึกซึ้งกว่านั้นมากนัก ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงสอนว่า กรรมคือการกระทำอันประกอบด้วยเจตนา หัวใจสำคัญของกรรมจึงอยู่ที่เจตนา หรือความตั้งใจที่เรามีอยู่ในขณะที่กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ใช่แค่ตัวการกระทำภายนอกเพียงอย่างเดียว เรามาดูกันทีละส่วนนะครับ กรรมแบ่งออกเป็น3ส่วนใหญ่ๆ ตามช่องทางที่เราแสดงออก นั่นคือ กายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม กายกรรม คือการกระทำทางกาย การที่เราเคลื่อนไหวร่างกายทำอะไรต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อผู้อื่น หรือสิ่งอื่น เช่น การฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม เหล่านี้ล้วนเป็นกายกรรมที่เป็นอกุศล หรือกรรมที่ไม่ดี และการที่เราให้ทาน ช่วยเหลือผู้อื่น ดูแลสัตว์ เหล่านี้ก็เป็น วจีกรรม คือการกระทำทางวาจา การพูดของเรานี่แหละครับ การที่เราพูดโกหก พูดจาหยาบคาย พูดส่อเสียดทำให้คนแตกกัน หรือพูดเพ้อเจ้อไร้สาระ เหล่านี้ล้วนเป็นวจีกรรมที่เป็นอกุศล ส่วนการที่เราพูดความจริง พูดจาสุภาพอ่อนโยน พูดจาสร้างความสามัคคี หรือพูดจามีประโยชน์ เหล่านี้ก็เป็นวจีกรรมที่เป็นกุศล และที่สำคัญที่สุด และเป็นต้นทานของกรรมทั้งปวง คือ มโนกรรมครับ มโนกรรมคือการกระทำทางใจ คือความคิดของเรานี่เอง การที่เราคิดโลภอยากได้ของคนอื่น คิดพยาบาท คิดร้าย หรือคิดเห็นผิดจากความเป็นจริง เหล่านี้ล้วนเป็นมโนกรรมที่เป็นอกุศล และการที่เราคิดเมตตา คิดกรุณา คิดชื่นชมยินดีในความดีของผู้อื่น หรือคิดเห็นชอบตามทำนองคลองธรรม เหล่านี้ก็เป็นมโนกรรมที่เป็นกุศล หัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้อยู่ที่เจตนาครับ สมมุติว่ามีคนสองคนทำบุญเหมือนกัน คือบริจาคเงินให้วัด คนหนึ่งบริจาคด้วยความเต็มใจ ปิติยินดีที่ได้ทำบุญ ไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ อีกคนหนึ่งบริจาคเพราะถูกบังคับ หรืออยากจะสร้างภาพให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองเป็นคนใจบุญ แม้การกระทำภายนอกจะเหมือนกัน แต่เจตนาที่อยู่เบื้องหลังนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และผลของกรรมที่ทั้งสองคนจะได้รับ ก็ย่อมแตกต่างกันออกไป ตามเจตนาที่แท้จริงนั่นเองครับ กฎแห่งกรรมทำงานอย่างเป็นระบบและเที่ยงตรง ไม่มีอคติ ไม่มีเส้นสาย ทุกการกระทำของเรา ไม่ว่าจะเป็นกาย วาจา ใจ ล้วนเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไปในผืนดินแห่งชีวิต เมล็ดพันธุ์ดีก็ย่อมให้ผลดี เมล็ดพันธุ์ชั่วก็ย่อมให้ผลชั่ว และผลของกรรมนี้ เราเรียกว่า วิบากกรรม ซึ่งไม่จำเป็นต้องออกดอกออกผลในวันเดียวกันเสมอไป บางครั้งต้องใช้เวลา อาจจะเป็นวันรุ่งขึ้น เดือนหน้า ปีหน้า หรือแม้กระทั่งชาติหน้า ก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราหลายคนสับสน และไม่เข้าใจว่าทำไมคนทำดีถึงยังเจอเรื่องร้าย ทำไมคนทำชั่วถึงยังดูเหมือนได้ดีอยู่ ลองมาดูตัวอย่างสถานการณ์ที่กระแทกใจเราบ่อยๆนะครับ สมมุติว่าเรามีเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อคุณปรีชา คุณปรีชาเป็นคนดีมากครับ ขยันทำงาน ซื่อสัตย์สุจริต ใจบุญ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ใครมีปัญหาอะไรก็มักจะยื่นมือเข้าไปช่วยเสมอ แต่ชีวิตของคุณปรีชากลับไม่เคยราบรื่นเลยครับทำธุรกิจอะไรก็เจ๊ง ติดต่อกันหลายครั้ง ลงทุนเท่าไหร่ก็ขาดทุน สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรง เจ็บป่วยบ่อยๆ บางทีเราเห็นแล้วก็อดท้อใจแทนไม่ได้ว่าทำดีแล้วทำไมไม่ได้ดี หรือในทางกลับกัน เราอาจจะเห็นคนรู้จักอีกคน ชื่อคุณสมศักดิ์ คุณสมศักดิ์เป็นคนเจ้าเล่ห์ เห็นแก่ตัว เอาเปรียบผู้อื่นอยู่บ่อยครั้ง ไม่ค่อยมีคุณธรรมเท่าไหร่ แต่ชีวิตของคุณสมศักดิ์กลับรุ่งเรืองอย่างน่าประหลาดใจ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีเงินทองมากมาย ผู้คนก็ดูเหมือนจะเกรงใจและให้ความสำคัญกับเขา นี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนเกิดคำถามในใจว่า กรรมมีจริงหรือเปล่า ทำไมคนไม่ดีถึงได้ดี ในมุมมองของธรรมะ เราต้องเข้าใจว่า วิบากกรรมที่เราได้รับในปัจจุบัน ไม่ได้มาจากกรรมที่เราทำในชาตินี้เพียงอย่างเดียวครับ มันอาจจะเป็นผลมาจากกรรมที่เราเคยทำไว้ในอดีตชาติที่ไกลโพ้น หรือแม้แต่การกระทำที่ผิดพลาดเล็กน้อยในปัจจุบันชาติที่เราลืมไปแล้ว หรือไม่ได้ให้ความสำคัญกับมัน แต่ผลของมันกำลังส่งผลอยู่ในตอนนี้ สำหรับคุณปรีชาที่ทำดีแต่ยังเจอเรื่องร้าย เราอาจจะอธิบายได้ว่า นี่คือวิบากกรรมเก่าที่กำลังให้ผลอยู่ ซึ่งเป็นผลมาจากกรรมที่ไม่ดีบางอย่างที่ท่านเคยทำไว้ในอดีต แต่การที่ท่านเป็นคนดีในปัจจุบันทำกรรมดีอยู่ตลอดเวลา เมล็ดพันธุ์แห่งความดีเหล่านี้กำลังรอเวลาที่จะงอกงาม และจะให้ผลเป็นความสุข ความเจริญในอนาคตอันใกล้ หรือในชาติภพต่อไปอย่างแน่นอนครับ กรรมดีที่ทำในปัจจุบัน ก็เหมือนกับการรดน้ำพรวนดินให้กับเมล็ดพันธุ์แห่งความสุข เพื่อให้มันเจริญเติบโตแข็งแรง และไปบั่นทอนกำลังของวิบากกรรมเก่าให้เบาบางลงไป ส่วนคุณสมศักดิ์ที่ทำไม่ดีแต่กลับได้ดี ก็อธิบายได้ในทางกลับกันครับ ความสำเร็จและเงินทองที่คุณสมศักดิ์มีในวันนี้ อาจจะเป็นผลมาจากกรรมดีที่ท่านเคยทำไว้ในอดีตชาติ หรือในอดีตของชาตินี้ ซึ่งกำลังให้ผลอยู่ แต่การที่ท่านทำกรรมไม่ดีในปัจจุบัน ไม่ว่าด้วยกาย วาจา ใจ เหล่านี้ก็คือเมล็ดพันธุ์แห่งความทุกข์ที่ท่านกำลังว่านลงไป
มันอาจจะยังไม่ส่งผลทันทีในตอนนี้ แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมล็ดพันธุ์แห่งความไม่ดีเหล่านั้นก็จะงอกงาม และให้ผลเป็นความทุกข์ ความเดือดร้อนแก่คุณสมศักดิ์ในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกันครับ กฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมและเป็นกลางอย่างที่สุด มันทำงานตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่ตามความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบของใครคนใดคนหนึ่งเลย
ดังนั้น การที่เราเห็นคนทำดีแล้วไม่ได้ดีในทันที หรือคนทำไม่ดีแล้วยังได้ดีในตอนนี้ จึงไม่ใช่การพิสูจน์ว่ากรรมไม่มีจริงครับ แต่มันคือการที่เรามองเห็นภาพแค่เพียงช่วงเวลาหนึ่ง ในกระบวนการที่ยาวนานและซับซ้อนของกฎแห่งกรรมเท่านั้นเอง เราต้องมองให้เห็นทั้งกระบวนการ ตั้งแต่การหว่านเมล็ด การเจริญเติบโต และการเก็บเกี่ยวผลผลิต ซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่ในชาตินี้ แต่ครอบคลุมไปถึงภพชาติในอนาคตด้วยครับ การเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยให้เราไม่ท้อถอยในการทำความดี และไม่หลงระเริงไปกับความสำเร็จที่ได้มาด้วยหนทางที่ไม่ชอบธรรม เพราะทุกสิ่งล้วนมีเหตุและมีผลของมันอย่างแน่นอน เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า กรรมทำงานอย่างไร การรู้เพียงแค่นี้ก็ยังไม่พอครับ เพราะหัวใจสำคัญที่แท้จริงคือ รู้แล้วไงต่อ เราจะนำความเข้าใจนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร เพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้นอย่างแท้จริง และนี่คือสิ่งที่เราจะพาทุกท่านไปสู่ภาคปฏิบัติและการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมด Style Talk พาทุกท่านไปสู่ภาคปฏิบัติ
สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องโฟกัสไปที่ปัจจุบันครับ เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขกรรมที่เราเคยทำในอดีตได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม แต่สิ่งที่เราทำได้และมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงสูงสุด คือการกระทำของเราในปัจจุบันขณะนี้ครับ ทุกขณะจิตที่เรามีสติรู้ตัว ทุกคำพูดที่เราเอื้อนเอ่ย ทุกการกระทำที่เราลงมือทำล้วนเป็นโอกาสในการสร้างกรรมใหม่ เป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์ใหม่ ลงในผืนดินแห่งชีวิตของเราเอง ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงจึงเริ่มต้นที่ตัวเรา จากการหันมาใส่ใจ กายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมของเราในแต่ละวันครับ มาดูกายกรรมก่อนนะครับ
การที่เราจะสร้างกรรมดีทางกาย เริ่มต้นได้ง่ายๆ คือการงดเว้นจากการทำร้ายผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือธรรมชาติ ไม่ลักขโมยสิ่งของผู้อื่น ไม่ประพฤติผิดในกาม และหันมาสร้างกรรมดีด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่เราจะทำได้ เช่น การบริจาคทาน การช่วยเหลือคนที่กำลังลำบาก การดูแลผู้สูงอายุ หรือแม้แต่การรักษาสิ่งแวดล้อม เหล่านี้ล้วนเป็นกายกรรมที่เป็นกุศลทั้งสิ้นครับ ลองคิดดูนะครับว่า ในแต่ละวัน เรามีโอกาสได้ทำกายกรรมที่เป็นกุศลอะไรบ้าง แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่น การช่วยถือของให้คนที่ดูท่าทางลำบาก หรือการยิ้มทักทายกับคนแปลกหน้าด้วยความเมตตา ก็ถือเป็นการสร้างกรรมดีแล้วครับ ถัดมาคือ วจีกรรมครับ คำพูดของเรามีพลังมหาศาลมาก สามารถสร้างสรรค์หรือทำลายได้เลยทีเดียว การสร้างกรรมดีทางวาจา คือ การงดเว้นจากการพูดโกหก พูดคำหยาบ พูดส่อเสียดทำให้คนแตกกัน หรือพูดเพ้อเจ้อไร้สาระ และหันมาพูดความจริงที่เป็นประโยชน์ พูดจาสุภาพอ่อนโยน พูดจาสร้างความสามัคคี หรือพูดให้กำลังใจผู้อื่นครับ ลองสังเกตคำพูดของเราในแต่ละวันดูนะครับ ว่าเราพูดอะไรออกไปบ้าง ก่อนจะพูดให้ลองคิดสักนิดว่าคำพูดนั้นเป็นประโยชน์หรือไม่ สร้างความสุขหรือความทุกข์ให้กับใครหรือเปล่า แม้แต่การไม่พูดในสิ่งที่ไม่จำเป็น ก็ถือเป็นวจีกรรมที่เป็นกุศลได้เหมือนกัน เพราะเป็นการลดโอกาสในการสร้างกรรมไม่ดีทางวาจาลงไป และส่วนที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นต้นทานของทุกสิ่ง คือ มโนกรรมครับ การสร้างกรรมดีทางใจ คือการหมั่นฝึกฝนจิตใจของเราให้คิดไปในทางที่ดี งดเว้นจากการคิดโลภอยากได้ของผู้อื่น คิดพยาบาท คิดร้าย หรือคิดเห็นผิดจากความเป็นจริง และหันมาฝึกคิดเมตตา คิดกรุณา คิดชื่นชมยินดีในความดีของผู้อื่น และคิดเห็นชอบตามทำนองคลองธรรมครับ การฝึกเจริญเมตตาภาวนา คือการแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถือเป็นการสร้างมโนกรรมที่เป็นกุศลอย่างยิ่งยวด หรือแม้แต่การที่เราฝึกสติอยู่เสมอ รู้เท่าทันความคิดที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ปล่อยให้จิตใจฟุ้งซ่านไปกับความคิดลบๆ ก็เป็นการสร้างมโนกรรมที่ดีได้เช่นกันครับ สติเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราทันต่อเจตนาของเรา ก่อนที่มันจะแสดงออกมาเป็นการกระทำทางกายหรือวาจา ลองนำไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ สมมุติว่าคุณกำลังขับรถไปทำงาน แล้วต้องเจอกับการจราจรที่ติดขัด แทนที่จะหงุดหงิด โกรธ โมโห ซึ่งเป็นการสร้างมโนกรรมที่ไม่ดี ลองเปลี่ยนเป็นใช้ช่วงเวลานั้นในการฝึกสติ หายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลายร่างกาย หรือฟังธรรมะที่คุณชอบก็ได้ นี่คือการเปลี่ยนจากมโนกรรมที่ไม่ดี ให้กลายเป็นมโนกรรมที่ดีในทันทีครับ หรือก่อนนอน แทนที่จะนอนคิดถึงเรื่องราวแย่ๆในวันนี้ ลองใช้เวลาสักนิด ทบทวนการกระทำและคำพูดของเราในแต่ละวัน ว่ามีอะไรที่เราทำดีไปแล้วบ้าง หรือมีอะไรที่เรายังทำได้ไม่ดีนัก และตั้งใจใหม่ว่าจะแก้ไขให้ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ นี่คือการสร้างมโนกรรมที่ดี และเป็นการเตรียมตัวสำหรับการสร้างกรรมดีในวันต่อไปอย่างมีสติ การที่เรายอมรับผลของกรรมเก่า หรือวิบากกรรมที่เรากำลังรับอยู่ในปัจจุบัน ด้วยความเข้าใจและมีสติ ก็เป็นส่วนสำคัญของการอยู่กับกฎแห่งกรรมอย่างถูกต้องครับ เมื่อเราเจอเรื่องที่ไม่ดี หรือเรื่องที่ทำให้เราต้องทุกข์ใจ แทนที่จะโทษฟ้า โทษโชคชะตา ลองเปลี่ยนมาเป็นการยอมรับ ว่านี่คือผลของกรรมที่เราเคยทำมา แล้วใช้มันเป็นบทเรียน เพื่อไม่ให้เราทำกรรมแบบเดิมซ้ำอีก และมุ่งมั่นที่จะสร้างกรรมดีต่อไปในปัจจุบัน การยอมรับอย่างมีสติ จะช่วยให้จิตใจของเราเป็นอิสระ ไม่จมอยู่กับความทุกข์ และสามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างเข้มแข็งครับ นอกจากนี้ การให้อภัย ทั้งการให้อภัยตัวเอง และการให้อภัยผู้อื่น ก็เป็นการสร้างกรรมดีที่ทรงพลังมากครับ การที่เราแบกความโกรธ ความพยาบาท หรือความรู้สึกผิดเอาไว้ในใจ ไม่เพียงแต่จะบั่นทอนความสุขของเราเท่านั้น แต่มันยังเป็นการสร้างมโนกรรมที่ไม่ดีอย่างต่อเนื่องอีกด้วยครับ ลองปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นออกไป แล้วคุณจะพบว่าจิตใจของคุณเบาสบายขึ้นมาก และพร้อมที่จะสร้างกรรมดีใหม่ๆ ได้อย่างเต็มที่ครับ เราทุกคนไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา หรือสิ่งใดที่มองไม่เห็น แต่เราทุกคนคือผู้สร้างโชคชะตาของตัวเองอย่างแท้จริงครับ ทุกขณะจิต ทุกคำพูด ทุกการกระทำของเราในวันนี้ ล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เรากำลังหว่านลงไปในผืนดินแห่งอนาคต และมันจะงอกงามให้ผลตามเหตุปัจจัยที่เราได้สร้างไว้ไม่ช้าก็เร็ว กฎแห่งกรรมไม่ได้มีไว้เพื่อลงโทษใคร แต่มันคือระบบที่เที่ยงตรง เป็นกฎธรรมชาติที่ทำงานอย่างเป็นกลาง เพื่อให้เราได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปสู่ความเข้าใจในสัจธรรมแห่งชีวิต การตื่นรู้ในเรื่องกฎแห่งกรรมนี้ จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ คุณจะมีความเข้าใจในตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น คุณจะมองเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผลในทุกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตาม และสิ่งนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจที่ลึกซึ้ง คุณจะมีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองมากขึ้น มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น และมีปัญญาที่จะเลือกสร้างแต่กรรมที่ดีงาม อย่าท้อถอยเมื่อเผชิญกับอุปสรรค หรือเมื่อเห็นว่าความดีที่เราทำไปแล้วยังไม่ส่งผลในทันที เพราะเมล็ดพันธุ์ที่ดีงามที่เราหว่านลงไปนั้น มันไม่ได้สูญหายไปไหนเลยครับ มันกำลังรอเวลาที่จะงอกงาม และจะให้ผลเป็นความสุข ความเจริญ แก่คุณในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน และในทางกลับกัน ก็อย่าหลงระเริงไปกับความสำเร็จที่ได้มาด้วยหนทางที่ไม่ชอบธรรม เพราะผลของกรรมที่ไม่ดีนั้น ก็รอเวลาที่จะส่งผลเช่นกัน การเดินทางในชีวิตของเรานี้ คือการเดินทางของการสร้างกรรม และการเรียนรู้จากผลของกรรม เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอในทุกขณะจิต ขอเพียงเรามีความตั้งใจ มีสติ และมีปัญญาที่จะเลือกสร้างแต่สิ่งที่ดีงามให้กับชีวิตของเราและผู้อื่นครับ การเข้าใจเรื่องกรรมอย่างถ่องแท้ ไม่ได้นำไปสู่ความเชื่อแบบงมงาย หรือการยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่มันนำไปสู่การตื่นรู้ การรับผิดชอบ และการลงมือทำด้วยปัญญาต่างหากครับ ท้ายที่สุดนี้ ผมอยากจะส่งพลังแห่งการตื่นรู้ และแรงบันดาลใจนี้ ไปถึงทุกท่านที่กำลังรับฟัง ขอให้ทุกท่านจงใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นสร้างกรรมดีทั้งทางกาย วาจา และใจอยู่เสมอ เพราะทุกๆลมหายใจ ทุกๆความคิด ทุกๆการกระทำของคุณในวันนี้ คือผู้กำหนดอนาคตของคุณเองอย่างแท้จริงครับ ขอให้ทุกท่านเริ่มต้นการเดินทางของการสร้างกรรมดี ตั้งแต่ลมหายใจนี้ ตั้งแต่ความคิดนี้ และตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเปี่ยมด้วยความสุข ความสงบ และความเจริญอย่างยั่งยืนในที่สุดครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีปัญญานะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าของรายการธรรมแห่งสติ สวัสดีครับ